อย่างต่อไปนะคะจะเป็นยังอยู่ในบทที่ สี่ เหมือนเดิมเนาะแต่ว่าเราจะเป็นเรื่อง Chi square แล้วนะคะ เรื่อง Chi square ตัวนี้เขาก็จะบอกว่าโจทย์นะคะให้ x นะคะเป็นตัวแปรสุ่มนะคะที่มีการแจกแจงแบบ chi กำลังสอง chi กำลังสองก็คือตัวนี้นั่นเอง chi นะคะกำลังสองหรือ Chi square ที่ degree of freedom สิบสี่ นะคะ df สิบสี่ df เท่ากับ สิบสี่ หรือเขาจะเขียนอย่างนี้ก็ได้นะคะ x มีการแจกแจงแบบ Chi square นะคะที่ degree of freedom สิบสี่ เพราะฉะนั้นเขาจะเขียนอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้หรือเขียนแค่นี้ก็ได้ หรือเขียนแบบนี้ก็ต้องเข้าใจแบบเดียวกันนะคะว่ามี degree of freedom สิบสี่ แล้วก็เปิดตารางที่ตาราง Chi square ก็คือตารางที่ ห้า นั่นเองนะคะตัวนี้ วิธีการทำนะคะ ตัว Chi square ตัวนี้นะคะ อย่าลืมว่ามันมีลักษณะเบ้นะคะ เบ้ขวาแล้วก็จุดเริ่มต้นที่ศูนย์เนาะ เพราะฉะนั้นค่าเขาบอกให้หาความน่าจะเป็นที่ x ของเราเนี่ยจะมากกว่า สี่จุดศูนย์เจ็ดห้า นะคะ สี่จุดศูนย์เจ็ดห้า หาพื้นที่ฝั่งมากกว่าว่าได้เท่าไหร่ นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูค่า Chi square degree of freedom สิบสี่ degree of freedom สิบสี่ ตรงนี้ หาค่า สี่จุดศูนย์เจ็ดห้า มีไหมอ้าวมีค่านี้ใกล้ ตรงเป๊ะเลยนะคะ ถ้าไม่มีก็ดูค่าใกล้เคียงนะคะ สี่จุดศูนย์เจ็ดห้า ลากไปเจออะไร ลากไปเจอ ศูนย์จุดเก้าเก้าห้า เพราะฉะนั้น สี่จุดศูนย์เจ็ดห้า ก็คือ Chi square ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าห้า นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าเขาถามว่าความน่าจะเป็นฝั่งมากกว่าเท่ากับเท่าไหร่ ตัวที่ห้อยคือพื้นที่ด้านขวามือเสมอ เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้เป็น ศูนย์จุดเก้าเก้าห้า เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ ศูนย์จุดเก้าเก้าห้า นั่นเองนะคะ เป็นคำตอบของข้อนี้ค่ะ ตัวต่อไปนะคะบอกว่าให้หาค่า x ที่น้อยกว่า สี่จุดศูนย์ศูนย์ ได้ สี่จุดหกหก นะคะ มองเป็น สี่จุดศูนย์ศูนย์ ได้ไง สี่จุดหกหก ที่ degree of freedom เดิมก็คือ สิบสี่ นะคะ เพราะฉะนั้น สี่จุดหกหก อ่ะเราเขียน สี่จุดหกหก นะคะ อ่ะ ไปเปิดตารางนะคะที่ degree of freedom สิบสี่ สี่จุดหกหก คือค่านี้ ลากขึ้นไปเจอ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะคะ เพราะฉะนั้นค่านี้ก็คือ Chi square ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า degree of freedom สิบสี่ นั่นเอง พื้นที่ที่ห้อยคือด้านขวามือเสมอ เพราะฉะนั้นพื้นที่นี้คือ ศูนย์จุดเก้าเก้า อาจจะวาดรูปไม่สวยงามนะคะ ไม่ตรงนะคะครูขอวาดใหม่ละกัน เพราะตอนแรกเราไม่รู้ว่าค่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น สี่จุดหกหก เนี่ยมันต้องมาขยับมานิดนึงนะคะ มันจะได้เหมือนจริงนะคะ สี่จุดหกหก ครูต้องอยู่ตรงนี้ สี่จุดหกหก พื้นที่ทั้งหมดนี้นะคะ เป็น ศูนย์จุดเก้าเก้า นะคะ นะคะซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ Chi square ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า แล้วก็ สิบสี่ ดังนั้นคำตอบข้อนี้คือ ศูนย์จุดเก้าเก้า ใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะระวังผิดนะคะเพราะโจทย์ก็ถามอะไร ถามน้อยกว่าค่ะเพราะฉะนั้นโจทย์ถามฝั่งนี้น้อยกว่า เพราะว่าค่าอยู่ สี่จุดหกหก เส้นจำนวนจากน้อยไปมาก ค่าน้อยกว่าจึงต้องอยู่ด้านซ้ายมือนะคะถามพื้นที่ตรงนี้เราทราบว่าพื้นที่ขวามือเป็น ศูนย์จุดเก้าเก้า เพราะฉะนั้นพื้นที่ซ้ายมือก็ต้องเป็นทั้งหมดตั้งคือหนึ่งลบด้วย ศูนย์จุดเก้าเก้า ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะข้อนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะผิดกันง่ายมากเลยอ่า ตัวต่อไปนะคะให้หา Chi square ที่น้อยกว่า ยี่สิบหก นะคะ ยี่สิบหก อ่ะ ยี่สิบหกครูน่าจะอยู่ฝั่งนี้แล้วล่ะ ยี่สิบหกจุดหนึ่งหนึ่งเก้า นะคะ Degree of Freedom เป็น สิบสี่ เท่าเดิม ยี่สิบหก อ้าว ยี่สิบหก ไม่มีเลยค่ะมีสองกว่าไปจนถึงแปดกว่าเลยค่ะไม่มี ยี่สิบหก นะคะแต่ตาราง Chi square เราไม่ได้มีหน้าเดียวนะคะเรามีสองหน้า เรามาดูหน้านี้ต่อนะคะที่ Degree of Freedom สิบสี่ นะคะอ่าสอง ยี่สิบหกจุดหนึ่งหนึ่งเก้า มีไหม ยี่สิบหกจุดหนึ่งหนึ่งเก้า อยู่นี่นะคะ ยี่สิบหกจุดหนึ่งหนึ่งเก้า เจอที่ อัลฟา ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ค่ะเพราะฉะนั้น ยี่สิบหก จุดหนึ่งหนึ่งเก้า ก็คือ L Chi square ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า Degree of Freedom เป็น สิบสี่ เหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ด้านขวามือของมันคือ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า คำถามเขาถามมาไหน ถามซ้ายมืออีกแล้วเพราะฉะนั้นคำตอบก็ต้องเป็นอะไรคะหนึ่งลบ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นะคะก็ได้เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดห้า นะคะเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดห้า นะคะระวังผิดด้วยนะคะมีหลายคนที่ตอบ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ครูมานะอ่างั้นระมัดระวังนะคะ ตัวต่อไปเอาอยากถามเป็นช่วงบ้างเพราะรู้ว่าเราเก่งแล้วนะคะถามด้านเดียวถามเป็นช่วงว่าเราจะได้เท่าไหร่ นะคะถ้าถามเป็นช่วง นะคะที่ค่าแรกคือ ห้าจุดหก สองเก้า และค่าที่สองคือ สิบเก้า นะคะ สิบเก้า สิบเก้าจุดสี่ ศูนย์หก อ่ะ เราไปเปิดตารางนะคะที่ Degree of Freedom นะคะก็จะได้ค่าออกมานะคะไปเปิดตารางที่ Degree of Freedom สิบสี่ หาค่า ห้าจุดหกสองห้า ก่อนค่ะ ห้าจุดห สองห้า ไม่มีนะคะอ่ะไม่เป็นไรเราดูอีกค่าหนึ่ง สิบเก้าจุดสี่ศูนย์หก มีไหมมีนะคะอยู่ตรงนี้ สิบเก้าจุดสี่ศูนย์หก เจออะไรคะ เจอ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เพราะฉะนั้น สิบเก้าจุดสี่ศูนย์หก คือ Chi square ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะคะ degree of freedom สิบสี่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า คือพื้นที่ด้านขวามือนะคะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า อ่ะเลขต่อไปค่ะ ห้าจุดหกสองห้า degree of freedom สิบสี่ แล้วก็มาดูอีกตารางหนึ่งนะคะ ห้าจุดหกสองห้า หรือ สองเก้า อ๋อ สองเก้า นะคะคุณดูเลขผิดนะคะ ห้าจุดหกสองเก้า นะคะอยู่นี่ แต่ถ้ามัน ห้าจุดหกสองห้า จริงก็ไม่มีปัญหานะคะเราก็ดูตัวที่มันใกล้เคียงก็คือตัวนี้นั่นแหละ ห้าจุดหกสองเก้า นะคะเราก็จะเจอ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดห้า ศูนย์จุดเก้าเจ็ดห้า อยู่ตรงไหนคะตรงนี้ปราบเซียนมาเยอะแล้วนะคะ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดห้า บางคนเขียนตรงนี้เลยเห็นอ้อเขียนด้านซ้ายอันนี้ก็เขียนด้านนี้ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเก้าเจ็ดห้า ถ้าเป็นอย่างนี้ผิดทันทีเลยนะคะไม่ได้นะคะมีหลายคนที่ทำแบบนี้นะคะ อ่าทำอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะตัวนี้คือ Chi square ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดห้า ตัวที่ห้อยคือพื้นที่ด้านขวามือทั้งหมดคือตรงนี้ค่ะ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดห้า ทันไหมคะ มีหลายคนนะคะตรงนี้จะฟังแล้วเข้าใจยากเพราะฉะนั้นค่อยๆฟังดีๆนะคะพื้นที่ที่เป็นตัวที่ห้อยเลขตรงนี้ ไม่ว่ามันจะห้อยด้วยเลขอะไรมันก็คือพื้นที่ขวามือทั้งหมดไม่มีการเปลี่ยนเป็นซ้ายมันไม่มีติดลบถ้ามันเป็นติดลบมันถึงจะเปลี่ยนเป็นซ้ายมีค่า t นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้มันห้อยด้วยพื้นที่อะไรก็ตามอยู่ขวามือทั้งหมด นะคะเพราะฉะนั้นมันห้อยด้วย ศูนย์จุดเก้าเจ็ดห้า เราก็ต้องใส่ด้านขวามือของมันอย่าไปเผลอใส่ด้านซ้ายเด็ดขาดเพราะใส่ด้านซ้ายมานี่หาค่าออกมาเหลือตรงนี้นิดเดียวผิดเลยนะคะใส่ขวามือเสมอ เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดเก้าเจ็ดห้า คือพื้นที่ทั้งหมดขวามือพื้นที่ที่เราต้องการนะคะมีแค่ตรงกลางนะคะ ตรงนี้เท่านั้นตรงกลาง เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงกลางตรงนี้มีค่าเท่าไหร่คะ พื้นที่ตัวนี้สีฟ้าก็ต้องได้เป็นตัวนี้นะคะ เขียนตรงไหนดีอ่ะเขียนตรงนี้ก็ได้เป็น ศูนย์จุดเก้าเจ็ดห้า ก็คือพื้นที่ทั้งหมดนะคะลบที่ไม่ต้องการไม่ต้องการนี่คือตรงนี้ใช่ไหมคะ ลบ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะคะก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้นะคะก็ได้เป็น ศูนย์จุด แปดสองห้า นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบคือ ศูนย์จุดแปดสองห้า อยู่นี่นะคะต้องระมัดระวังนะคะข้อนี้ผิดกันเยอะมากๆเลยนะคะ นะคะผิดกันเยอะมากๆจนครูอยากจะให้สักข้อหนึ่งอย่างเลยนะคะครูแถมแล้วกันนะคะอีกข้อหนึ่งเป็นช่วงเหมือนกันนะคะอ่ะลองดูนะคะให้หาความน่าจะเป็นนะคะที่ x ของเราซึ่งเป็น Chi square นะคะมีค่าอยู่ระหว่าง หกจุดห้าเจ็ดหนึ่ง นะคะ จนถึง แปดจุดหกเก้าหก นะคะ ตัวนี้ อ่า Degree of Freedom เดิม สิบสี่ ถามว่ามีค่าเท่าไหร่แบบนี้นะคะ ถ้าเราวาดรูปออกมา อ่า หกจุดห้าเจ็ดหนึ่ง นะคะ อยู่ตรงนี้ ไปเปิดตารางเจอเลข ศูนย์จุดเก้าห้า เพราะฉะนั้นตัวนี้เรียกว่า Chi square ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า นะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ทั้งหมดขวามือนะคะ ศูนย์จุดเก้าห้า เลขตัวที่สองค่ะ แปดจุดหกเก้าหก นะคะ เพราะฉะนั้น แปดจุดหกเก้าหก อยู่ตรงนี้นะคะ ลากไปเจอ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง เอ้ย ศูนย์จุดแปดห้า ก็คือพื้นที่ขวามือเหมือนกัน ก็คือตรงนี้นะคะ ขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะ แปดจุดหกเก้าหก นะคะ ก็คือพื้นที่ตรงนี้นะคะ พื้นที่ตรงนี้เขียนว่าอะไรคะ Chi square ที่ ศูนย์จุดแปดห้า ก็คือพื้นที่ด้านขวามือตรงนี้ทั้งหมดนะคะ มีค่า ศูนย์จุดแปดห้า นั่นเอง เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าอยากหาพื้นที่ตรงกลางนะคะ ระหว่างเลขสองเลขนี้นะคะ มันก็ต้องเป็นพื้นที่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเท่ากับวงเล็บใหญ่ตัวนี้ลบวงเล็บเล็กตรงนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะได้เท่ากับ นะคะ ตัวนี้ เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าห้า นะคะ ลบ ศูนย์จุด แปดห้า นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ เป็นช่วงก็หมดไปแล้ว เดี๋ยวเราดูต่อที่เป็นเครื่องหมายมากกว่าบ้างนะคะ หาความน่าจะเป็นที่ Chi square มากกว่า K นะคะ มากกว่าค่า K อ่ะ มีพื้นที่ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า อันนี้เป็น K นะคะ อันนี้เป็น ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนค่า K ตัวนี้ให้เป็นสัญลักษณ์ Chi square ใช่ไหมคะ Chi square ห้อยด้วยพื้นที่ขวามือ ก็เอาพื้นที่ขวามือมาห้อย Degree of Freedom เป็น สิบสี่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปเปิด ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ตารางนี้ไม่มีนะคะ มีตารางถัดไป ศูนย์จุดศูนย์สองห้า Degree of Freedom สิบสี่ ได้ค่า ยี่สิบหก นะคะ เพราะฉะนั้น K มีค่า ยี่สิบหกจุดหนึ่งหนึ่งเก้า นั่นเอง เปลี่ยนให้เป็นสัญลักษณ์นะคะ ก็จะเปิดง่าย อ้าว ข้อสุดท้ายหรือยังของค่า K อีกข้อหนึ่งนะคะของค่า K